ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครับวันนี้ผมจะนำเพื่อนๆมาแกะกล่อง Wireless Router นะครับชนิดใส่ซิมนะครับ พร้อมแล้วก็แกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ครับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ผมสั่งซื้อออนไลน์มานะครับราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ครับเราเตอร์ชนิดนี้นะครับ จะมีสายอากาศทั้งหมด4ต้นนะครับ ทำหน้าที่รับและส่งนะครับตัวนี้ ก็จะมีพอร์ตแลนมาให้ทั้งหมด3พอร์ตนะครับมีช่องใส่ซิมนะครับ มีสวิตช์รีเซ็ต แล้วก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็มี อะแดปเตอร์1ตัวนะครับสายแลน1เส้นนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้จะแปลงไฟจาก220โวลต์นะครับให้เหลือ12โวลต์1แอมป์นะครับ เพื่อใช้กับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ครับ เราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับจะรองรับซิมทุกเครือข่ายนะครับ ครับต่อไปเราก็ ทำการประกอบซิมนะครับ ให้คว่ำซิมลงนะครับเอาด้านเว้าตามรูปนะครับตามรูป แล้วก็กดลงไปนะครับ ตอนนี้จะกดยากสักหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้อะไรส่งเข้าไป ต้องให้ล็อกอยู่นะครับถึงจะใช้ได้ ครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ เข้าสู่ตัวเราเตอร์นะครับ ครับเมื่อทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นมีไฟบอกสถานะนะครับ ช่องแรกนะครับคือ power ติดนะครับ ไฟดวงที่2คือไฟที่เขียนว่า 2.4G นะครับจะติด แต่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับจนกว่าจะไฟ 4G นะครับ ดวงนี้โชว์นะครับ ครับต่อไปก็รออย่างเดียวนะครับ ครับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อมือถือได้หลายเครื่องนะครับ iPad แท็บเล็ตได้หมดนะครับ ครับไฟสัญญาณมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ สามารถ Connect เข้าสู่มือถือหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับ ครับเปิดการตั้งค่า ของมือถือขึ้นมานะครับ ค้นหาชื่อ Wi-Fi ชื่อ CPE-19F7 นะครับ ครับหากเราไม่แน่ใจนะครับ ด้านหลังของกล่องเราเตอร์นะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับ รหัสผ่าน ที่กล่องให้มานะครับคือ 9876543210 นะครับ ครับเมื่อป้อนครบก็กดเชื่อมต่อนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้การเชื่อมต่อสมบูรณ์นะครับ เราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ ครับวิธีการเชื่อมต่อและ Connect นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ผมจะลอง เชื่อมต่อกับแท็บเล็ตให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครับเปิดแท็บเล็ตขึ้นมานะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกหัวข้อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ search หา ชื่อ เครือข่ายนะครับ ครับเมื่อเจอชื่อเครือข่ายนะครับคือ CPE 19F7 นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปก็ป้อนรหัสผ่านนะครับ คือ 9876543210 นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเลยนะครับ ครับต่อไปก็รอให้เชื่อมต่อนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ จะเห็นสัญญาณ Wi-Fi มุมขวาด้านบนนะครับโชว์ขึ้นมานะครับแสดงว่าการเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปก็ ทดสอบในการไปเล่น YouTube ดูนะครับ ว่าจะลื่นไหลไหมนะครับ ครับจะเห็นว่าสามารถเล่น YouTube ได้ลื่นไหลได้ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครือข่ายของซิมที่เราใช้ด้วยนะครับว่า มีความแรงของอินเทอร์เน็ตแค่ไหนนะครับ ต่อไป เรามาตั้งค่านะครับ ตั้งค่า Wireless Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เพื่อจะเปลี่ยน username และ password นะครับไม่ให้เหมือนเพื่อน กลัวเพื่อนจะแอบใช้นะครับ ครับอย่างแรกนะครับ เราต้องล็อกอินเข้าไปใช้ Wi-Fi ชื่อนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ออกไปจากหน้านี้ครับ แล้วก็ ไปเข้าหน้า Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ ชื่อ IP นะครับ คือ 172.16.0.1 นะครับ IP นี้ก็เปรียบเสมือนบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าบ้านเลขที่ผิดเราก็เข้าไม่ได้นะครับ ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ ครับสำหรับชื่อผู้ใช้นะครับ หรือรหัสผ่านนะครับ ทางผู้ผลิตจะป้อนมาเป็น ชื่อแอดมินนะครับ หมายถึงว่าชื่อผู้ใช้ก็ใช้ชื่อแอดมินนะครับ รหัสผ่านก็ใช้ชื่อแอดมินเหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับเราล็อกอินเข้ามาเพื่อตั้งค่า เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาได้แล้วก็กดปุ่ม Setup นะครับ เพื่อจะตั้งค่า Wi-Fi ใหม่นะครับ เลือก Wi-Fi Setting นะครับ ต่อไปก็ มาเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ผมจะตั้งเป็น CPE นะครับ แค่เอาตัวเลขด้านหลังออก ครับต่อไปก็ มาเปลี่ยน password นะครับ เป็นเลขอื่นนะครับ เลขผู้ผลิตให้มาที่เราไม่เอานะครับ ผมจะตั้งง่าย ๆนะครับ เอา เริ่มต้นที่ 0นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นตัวอย่างนะครับ ครับต่อไปก็กด save นะครับ ตอนนี้ระบบกำลัง จำค่านะครับ ที่เราป้อนไว้ตอบ yes ครับ ต่อไปก็รออีกนะครับ รอการเซฟให้สมบูรณ์นะครับ จะเห็นมีปุ่มกลมๆหมุนๆอยู่นะครับ นี่คือระบบกำลังเซฟอยู่นะครับ โอเคครับเซฟสมบูรณ์แล้วครับ ครับออกจากหน้านี้นะครับ เพื่อไป ล็อกอิน Wi-Fi ใหม่นะครับ ในชื่อใหม่ รหัสผ่านใหม่ที่เราได้ป้อนไว้นะครับ ครับป้อนรหัสผ่านใหม่เลยครับ รหัสผ่านใหม่เราคือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ กำลังเชื่อมต่อครับ โอเคครับ เชื่อมต่อได้แล้วครับ พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ นำเข้า YouTube ใหม่ครับ จะเห็นว่าระบบลื่นไหลได้ดีนะครับ เราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ไว้สำหรับ
ครับวันนี้
เคลื่อนที่เวลาออกจากบ้านนะครับ ไปไหนๆพกพาไปสถานที่ไม่มี Wi-Fi เราก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับ หรือไม่ก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ไปใช้งานประจำหอนะครับ ไม่ต้องไปขอคู่สายใหม่ยุ่งยากนะครับ สามารถนำไปใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ เครื่อง PC ตั้งโต๊ะก็ได้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หลายเครื่องนะครับ ที่ผมเชื่อมต่อเต็มที่ก็ ประมาณ 5 เครื่องนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ครับผมใช้อยู่1ตัวนะครับ ที่บ้านใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2ที่ซื้อเข้ามานะครับ แต่ตัวแรกที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ย ผมจะคอนเน็กกับกล้องวงจรปิดนะครับ ไว้พอบ้านนะครับ จำนวน3ตัวนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตมือถืออีก2เครื่องครับ ก็ยังลื่นไหลนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพดีครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณมากครับ ถูกใจกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ